สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำน้ำสมุนไพรต้มดื่มเพื่อดูแลสุขภาพเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายกันนะคะ ก็เป็นเมนูน้ำขิงใบเตยต้มนะคะ พร้อมกับวิธีการรับประทานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมปอกขิงกันก่อนเลยนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นขิงแก่นะคะ เพราะว่าสรรพคุณทางยาเขาก็จะสูงกว่า แล้วก็มีรสเผ็ดร้อนกว่าค่ะ ก็ใช้ใบมีดนะคะ หรือช้อนก็ได้ค่ะ ขูดเอาเปลือกด้านนอกออกให้หมดนะคะสำหรับสรรพคุณหลักๆนะคะ ขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนช่วยต้านการอักเสบ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายค่ะ ก็จะส่งผลให้ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดค่ะ จากนี้ก็นำมาหั่นเป็นแว่นๆนะคะสำหรับสูตรที่ทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเล็กๆค่ะ ใช้ทานกันภายในครอบครัวนะคะ ก็จะต้มทานได้ประมาณ 3-5 วันค่ะ เราก็จะใช้ขิงไม่มากนะคะ ใช้ประมาณ 10 แว่นค่ะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดมากๆ สามารถเพิ่มไปได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็มาเตรียมต้มน้ำกันเลยค่ะ ก็ใช้น้ำสะอาดจำนวนลิตรครึ่งนะคะ ต้มจนเดือดค่ะ ได้แล้วก็ใส่ขิงที่เราเตรียมไว้ลงไปต้มให้หมดเลยค่ะ จากนี้ก็ตามต่อด้วยใบเตย 4-5 ใบนะคะสำหรับสรรพคุณของใบเตยนะคะ ใบเตยเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ ช่วยดับกระหายคลายร้อน ดับพิษร้อนภายในร่างกาย และช่วยลดพิษไข้ได้ค่ะเราก็จะต้มเขาทิ้งไว้ให้เดือดอย่างน้อยประมาณ 20 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็จะได้สีน้ำสมุนไพรประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊ส เดี๋ยวเราไปเตรียมดูวิธีการชงรับประทานกันเลยค่ะ เราก็จะทานพร้อมกับน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ก็ตักน้ำขิงใบเตยมาประมาณ 150 มิลลิลิตรค่ะ สำหรับน้ำผึ้งนะคะ เขาก็จะช่วยปรับรสให้น้ำสมุนไพรของเราหอมแล้วก็ทานได้ง่ายขึ้นค่ะ สรรพคุณหลักๆของน้ำผึ้งก็คือจะช่วยบำรุงกำลังนะคะ บำรุงธาตุเป็นน้ำกระสายยาค่ะ ช่วยให้ตัวยาของเราออกฤทธิ์ได้เร็วขึ้นและดูดซึมได้เร็วค่ะ ก็ใช้ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ สูตรนี้ก็จะไม่หวานมากค่ะ แค่พอหอมแล้วก็พอได้มีรสหวานนิดๆค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่ตัวน้ำมะนาวลงไปด้วยนะคะ ประมาณครึ่งลูกค่ะ ตัวน้ำมะนาวนี้เขาก็จะมีวิตามินซีสูงนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย ช่วยลดอาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยขับเสมหะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการต่อมทอนซิลอักเสบ
แล้วก็
แล้วก็บำรุงเลือดได้ค่ะสำหรับวิธีการดื่มเพื่อเสริมภูมิให้กับร่างกายนะคะ แนะนำให้ดื่มแบบอุ่นๆวันละแก้วค่ะ ช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายก็ได้นะคะ เขาก็จะช่วยกระตุ้นให้เลือดของเราไหลเวียนขึ้น แล้วก็ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่ดื่มเพื่อรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็สามารถจิบแทนน้ำระหว่างวันก็ได้เลยนะคะสำหรับวิธีการเก็บรักษาน้ำขิงใบเตยของเรานะคะ ส่วนตัวก็จะใช้วิธีการอุ่นเช้าอุ่นเย็นค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำสมุนไพรของเราเสียนั่นเองนะคะ และก็จะยังทำให้เราได้ดื่มน้ำสมุนไพรอุ่นๆทุกครั้งด้วยค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ จะได้มีแรงไว้สู้กับโรคภัยที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้นะคะ และเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไร อยากแชร์สามารถคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ